สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์แก้วปาดครับ ต่อจากวงจรที่แล้วครับ มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาคือ SCR ครับ 2หม้อแปลงครับ 3ตัวต้านทานครับ การต่อวงจรนะครับ ขาเกตของ SCR เข้าขา 3 ของ IC 55ครับ ต่อไปครับ ขาแอโนดของ SCR ครับ ต่อเข้าหม้อแปลงครับ ที่ขาบวก ออกจากขา เอ้ย ออกจากหม้อแปลงไปเข้าขาหนึ่งของ IC 5นะครับ จากนั้นครับ ขาหนึ่งของ IC 5เข้าตัวต้านทาน ออกจากตัวต้านทาน เข้าขาแคโทดครับ แล้วก็สายของ ออสซิโลสโคปเข้ากับขาหนึ่งกับตัวต้านทาน เอ้ย เข้าขาแคโทดกับตัวต้านทาน จากนั้นครับ วงจรที่ได้ครับ คือนี้ครับ ขอบคุณครับ